สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเมื่อวานนะคะ วันที่ แปด ก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะว่าระดับน้ำของบริเวณตรงสันเขื่อนดินอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูตรงนี้นะคะ จะเหลืออยู่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ น้ำก็จะขึ้นสูงถึงระดับสันเขื่อนดินตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งทุกฝ่ายนะคะก็มีความวิตกกังวลมาในคืนวันที่ แปด ย่านน้ำขึ้นระดับสูง แล้วทำให้น้ำล้นสันเขื่อนดินตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนเช้าของวันที่เก้านะคะ ผลที่ปรากฏเห็นก็คือน้ำนะคะ ได้ซึมไหลผ่านกระสอบทรายนะคะ ถุงบิ๊กแบ็กที่เรียงรายอยู่ตรงนี้ไหลล้นสันเขื่อนแล้วนะคะ ทางเทศบาลตำบลโนนสังเฮาก็ได้ประกาศให้ประชาชนได้อพยพนะคะ อพยพเคลื่อนย้ายสิ่งของมีค่าให้ขึ้นไว้ที่สูงนะคะ หรือเอาขนข้าวของไปไว้บ้านญาติที่อยู่บนพื้นที่ที่สูงสูงเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินนะคะ ซึ่งอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเคยมีประวัตินะคะ เป็นเมืองใต้บาดาลมาแล้วนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด น้ำก็ได้ล้นสันเขื่อนนะคะ สันเขื่อนดิน ซึ่งในช่วงนั้นสัน สันเขื่อนดินจะมีความตื้นกว่านี้นะคะ บ่ได้สูงแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ คือทางเส้นทางที่น้ำท่วม เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางสัญจรไปที่บ้านโคกกลางนะคะ ตอนนี้น้ำก็ได้ท่วมรถเล็กก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเก้าหนึ่ง มรทก ปริมาณน้ำอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
นโยบายมามาทีหลังนะครับ
ซึ่งเท่ากับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะจะได้
มันขึ้นไปแล้ว ไม่จำเป็นนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ของผู้สูงอายุเองเนี่ยเขาจะจัดนะครับ
น้ำไหลเข้านะคะ
เข้าเอาคืนแป๊บเดียวถ้าคนบอกพ่อแต่คนจะจุดแต่เขาบอก
ในหนึ่งวันน้ำไหลเข้าหนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้าหก ล้าน
คนบ่หลายแต่บ่ต้องลงมานะครับอยู่อยู่คุณเลย
ลูกบาศก์เมตร น้ำไหลออก
นะครับ เขาก็บ่ต้องมายกขึ้นเดี๋ยวมีแผนกยกขึ้นอยู่นี่นะครับ
น้ำระบายออกได้ ที่ ห้าสิบ จุดศูนย์สี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ น้ำก็ยังเพิ่มมีการเพิ่มระดับความสูงขึ้นในอัตราที่น่าวิตกนะคะ เอ่อ ตรงศาลาที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อไทยเมื่อวันที่เจ็ดนะคะ เจ็ดตุลาคม วันนี้วันที่เก้าตอนเช้า น้ำมันก็ได้ท่วมที่เรามองเห็นแล้วไปถึงถุงบิ๊กแบกตรงนี้แล้วนะคะ จึงใดเราก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวอำเภอโนนสังผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ